สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลุงยิ่มกับป้าแตนครับโอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง
คือกันอยู่ครับเนี่ย
<laughs>
กินข้องมาทำแย่
คือแห้งเนาะคือแห้งเนาะ เดี๋ยวเบาหลายเพิ่นสิหัวเราะ
เอาคือเว้าเปลี่ยนว่ายิ้มเจ้าคือเว้าเปลี่ยน
<laughs>
พี่น้องคะ อันได้ยินว่าคุณแม่สุภาพ อันซ้อมเพลงกับอันต้าวยิ้มพะนะ วันนี้ก็เลยอยากฟังเสียงแกอยากฟังเสียงว่าเสียงเราสิไปได้ส่ำใดซั่นเด้
อืมได้สิซ้อมเป็นเป็นผู้หญิงให้
เออให้ป้าแตนเป็นผู้หญิงให้เอาป้าแตนเดี๋ยวเอาเพลงนี้พะนะอ่ะ เอาจับเอา
เอาได้บ่นั่น
เออ
โอ้ยบ่มีแนวตั้ง
บ่
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่มุกดาหาร
อย่าว้าว
ส่วนตัวอยู่พิน
บ้านแพง
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
อีมาเจอ
ที่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
เป็นบุญของน้อง มาพบ ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
บ้านแพงจ้ะ <laughs> พี่เว้าวอน
พูดมากลัวไม่จริง
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ บ่ไหวบ่ได้
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
เออ
ถ้าพี่จะไปขอ
ไป
ให้ขอพ่อจะว่ายังไง
เออกะว่านี่ไหมล่ะ น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวเนื้อเกลือ กูได้จิมึงหัน ตึงตึงมา เอาเอาเจ้าถ้าลองก่อน เอา
ที่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่ม หนุ่มหน้าข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าปล่อยให้น้องกินเกลือ
โอ้กินเกลือมันก็เข้มตัวหน่อยว่า
กินพริกเอาซะเตี้ย เอาแต่ว่าบ่มีเกลือจะกินหยังซั่นน่ะ ฮะ
กินแนวอื่นจ้าหรอ
กินหยัง
เอาหน้าเกลือเนาะมันก็เกลือ
เออ
กินพริกมาพริกแห้งเพชรนะ
ถ้าบ่มีเกลือเด้เจ้าสิเอาหยังเลี้ยงเรา
ผัดแดกไม่ว่าผัดแดก
อืม
อืม
กระแดงก็มีนะปากแดง
<laughs> หายปากแดงอีกแล้ว
มันฉีกว่าได้เนาะอยากตอนมัน
หายปากแดงโอ้เข้าใจเข้าใจอยู่ได้อยู่ได้อยู่เป็นตัวนี้แหม
นี่เต่าไหม
เออเต้ายิ้ม
อืมเต่ายิ้มใส่คือว่าสิเลี้ยง
อืม
เลี้ยงอยู่บ่มาเนี่ย
เอาลงแล้ว
มา
อื
เอ้ยคือคักใช่ป่ะ
ด ป้ายิ้มไปเฮ็ดให้เราป้าหน่อย
โทรศัพท์ไปโทรมา โทรมาหาเดี๋ยวกัน
เอาแม่นโทรศัพท์ ผู้สาวเก่าเอ้ย
อยู่ใส่นอ
<laughs> เอาคือว่าผู้สาวเก่าของซั่น
เดี๋ยวนี้มีผู้สาวใหม่หรอบ
ว่าไง
่
เออเอาแล้วเอาแล้วงานเขาแล้ว
อ่ะ
เพลงเพลงหัวว่า
เออ
บ่
เพลง
ว่ามีผู้สาวใหม่แล้วผู้สาวเก่าเขาก็เริ่มด้านมีผู้สาวใหม่บ่ไหวนี่
อืม โอ้อารมณ์ดีเลย
เอาเพลงเพลงหรือจะเอาเพลงอ่ะ
อืม
คือเอาอย่าเพ่งเอาอย่าเพ่ง บ่ว่าดอกเบิดแล้ว
อ่า
ลองบ่เปลี่ยน เพลงอัน ขี้มันไปน้ำบ่ได้ไปน้ำขี้ขี้เขา เขาสูงเกินไปเขาแล้วเสียงไปบ่ไหว
อืม
เวลานั้นเอ้ย
อืม
อืม
พันมันอายหักน้อง
ให้น้องเตรียมห่อผ้า
พอพาหนีไปน้ำกันสาอายสิเลี้ยงอายสิเบิง
เดี๋ยวโทรมาเหรอ
เอ้อ
หักกันมาตั้งแต่
บุ้
เงินบ่มีแต่งน้อง
ยค่าล่มคมค่ายไหม ไม่ใช่เต่าเจ้าค่าล่มปานนี้สิ
เออ
แต่พ่ออัน
จบบ่ลำจบบ่
บ่มีซีนครับ
โอ้มีสิ้น
มันมีสิ้น
เอาไหมดู เอาไหมดูหลานนางเอ้ยดู เอาลองเต็มเสียงได้หนึ่งสองสาม
ลานางเอ้ย
อืม
พันมัน น้องหักอาย ให้น้องเตรียมหัวผ้า
เออ
หนีไปนำกันสา อายสิเลี้ยงอายสิเบิ่ง หัวเราะอีกแล้ววะ
ตาฮักเนาะพี่น้อง
เจ้าเนาะ
ตาฮักเนาะ
เจ้าก็ลองเปลี่ยน
เออ
อืม
ข่อยเกิดอยุ นั่นหมอลำได้แพ้ก็ยังลำบ่เปลี่ยนอยู่นี่
อันยังอีกวันนี้เอา มีเพลงหยังจีบสาวอีกวันนี้
บ่มีแนวเฮ็ดไหม
ฮะ โอ้ยยิ้ม
มีเพลงอย่างหรือจะ
จีบ จีบสาวแม่จีบสาวแม่
ฮะ
เจ้าก็
ว่าจะเพลงอย่างหรือจะเป็นป้าแตนหมอ
เอออยากเป็นป้า <laughs> ลองได้อยู่บ่
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็น้ป้าแตน
โอ ย เป็นไงฮะ ได้แค่นั้นก็อย่าไปร้องให้เพิ่นฟังดอก
โอ้ย นั่นลุงพลเนาะหมอ
อืม
หาเพลงที่มันได้สันตัว หาพ่อแม่หาเพลงมันได้แม่
ฮะ
อืม
เพลงอย่างไรนะ
โอ้ยพอดีอะไรนี่ โอ้ยบ่แม่น
ไปถามก็ได้
อืมเอาฉันถามเจ้า
ไปถามซะ
เมื่อคืนเนี่ยเจ้านอนหลับบ่พี่ยิ้ม
คอยติดต่อ รับอยู่
ผีผีผีบ่อ่ำเจ้าบ่ผีบ่หลอกเจ้าบ่
ผีสามยังนอนอยู่เลย
เอาเจ้าถามเราว่าเราไปนอนไสเมื่อคืนเหนียว
นอนใส่เมื่อคืนนี่
แล้วว่าเป็น
นอนอยู่บ้าน
เออ
พยาการ
บ้านไหน
เราว่าเป็นคลักองครักษ์พยาการ
บ้านไหนโอ้มานอนน้ำพยาการที่นึกว่าไปนอนโดมเนาะ
อืม
นอนอยู่
เห็นว่าโดมมันมี
คุณพ่อสงกรานต์ให้มานอนเป็นหมู่
เห็นว่าโดมมี ของดีอย่างนี้นะ
น้ำ น้ำผลึกใส่
โอ้
อืมฮะเพิ่น
วันนี้มานอนน้ำพญาสงกรานต์บ่
น้ำคืน
นอนนั่นอยู่ไสบัดนี้นอนอยู่หม้องหน้าโซฟานั่นบ่
นอนอยู่ใส่หมองใด
นอนหน้าโซฟา
ข้างเราบ่ เราเหล่านี้เราลุกได้ไปเราย่างได้บ่
ยังได
นางได้แล้ว
้
ที่ฉันฉันฉันบ่ได้ไปสองมือหรอก
มารับไปอาบน้ำอาบน้ำ
เอ๊ะ แสดงว่าใครแล้ว
แล้วลุกลุกง่ายอยู่นั่นบ่คือต้องพยุง
ง่าย ง่ายไม่ต้องพูด
เอ๊ะแขนนี่ล่ะ
อืม แต่ว่ายกบ่ขึ้นซื่อๆนั่นบ่
ใครแล้วมันเถอะ เห็นว่ามันเจ้าออกไปนอนดูม
อืม
นอนเนี้ยออกไปอยู่บ้านคนอื่นเข้ามา
เบิ่งคลิปพระเจ้าอยู่เบิ่งคลิปอัน แม่สุภาพเล่าไปอันนั้นด้วยยายสุภาพเล่าไป
อ๋อ
ไปอันนั้นแม่ไป เก้าเพิ่นนะ
อืม
เห็นตะล่มหมอกุด
อัน
ไปเมื่อวานนอนเบิ่งเบิดมือ
เคยฝันเห็นผู้สาวจักเที่ยบ่ อือ
หมอฮะ
โอ้ยเนาะ
ข่อยคือกันล่ะข่อยก็บ่เคยนอนฝันเห็นผู้บ่าวจักเที่ย
นี่จะจามผู้สาวนินทาว่าจะจามมาจาม
เออมีแต่จำ
ข่อยวางสั่นละกินหยังก็สมัคร
เออ เออจะนินทา
คนต้องเว้าพื้นคัก
จะนินทาค่อยว่านี่นะ
เออ
แม่น
เออ
ว่าเจ้าหลายใจแล้วว่า
อืมอืม
อืมสิมักไผก็บ่มัก
อืม
แม่น
โลเลอยู่แล้วว่า
อืม
ผู้สาวอัน หยังว่ามีมีติ
เออ
อืม
มาแต่ไสอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ผู้สาวกระเทยติมีมี
มีมีใส่
อืมเป็นไงยิ้มงานเขาเจ้าอีกแล้ว
มีมีมี อืม
มีมีใส่เนาะครับประจำเด้อครับเด้อ
ก็ ผู้สาวกระเทยเศร้าติดต่อไปกระเทย
อืม
มีมีประจำนะครับ
เจ้าเศร้าติดต่อกับกระเทยไป
เออเศร้าแต่แหงฮะ
ข่อย
เออ
มาเป็นผู้บ่าวข่อยข่อยรับบ่ได้เด้
อืม
มีกระเทย
เศร้าแล้วเศร้าแต่หึงนะ
เศร้าแตะเหิงแล้วบ่
อืม
เราจะหึงแล้วพะนะ
โอ้ ลุงยิ้มเลี้ยง
มาเด้อจ้าลุงยิม
อันเขิน
เล่าได้ลุงยิมเล่าได้ไอ้เอฟซีฝากให้เพิ่นก็เลยมาเลี้ยงจ้า
มาไล่ อืมเขินผู้สาวอันเคลียร์เล่นเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไป เอากิน สิมึงดูมันหวานบ่ผู้บ่าวซื้อให้นั่นน่ะ
โอ้ย สิหวาน
เดี๋ยวมันสินั่นเดี๋ยวมันสิหล่น
สิหวานก็ปากคนบ่ติ
อืม
ปากผู้บ่าวหวานหวานเด้ ผู้บ่าวปากหวานบ่
มันสิความมันสิหล่นดูดออกกัน
หวานคือผู้เฮ็ดล่ะมึงท่อง หวานหวานหวาน แซ่บอยู่
อืม
หวานพอดี ซ้ำนี่ล่ะจะเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายกินบ่เบิดไปได้
กินวานอะไรเป็นวัดได้จ้ะ
อืม
ฉันไข่นั่นล่ะฉันเป็นหวัดล่ะเพราะฉันบ่อยากออกมา
ว่า
เอา
อย่ามาจัดแจงเอาเองว่าเป็นผู้กำกับ
มือสอด
หืม
เอา
มา
มือคลอง
มาทวนมาทวน
เออซนซน
เอา
เอาว่าเนี่ยถ่ายอยู่
เอาแน่
สิคือหน้าปกแหม
เอาไม่ไม่ไม่
เออ หันหน้ามาเบิ่งกล้องหนึ่งสอง
เอาอีกการจำมือเขาอีก
ว้า
ว่า
โอ้ยยิ้มเจ้านี่
อย่ามันลดอย่ามันลด
เอ ออย่ามันหนักมันวะมันสิรูดมันวะ
น้ำแข็งลด
โอ้ยบ่ธรรมดาลุงยิ้มนี่เด็กเจ้าได้วิชาว่านำผู้ใดผู้ใดสอนเจ้า
เนาะ พยาการสอนเจ้าติเจ้าไปนอน
มา
เจ้าไปนอนน้ำพยาการพยาการสอนก็คักเลยนี่
มา
วิชาเจ้าชู้นี่
เออ
อืมเก่งเลย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
พระเจ้าเมืองว่าเจ้าสู้หรอ
เอฟ เอฟซีสอนมันบ่
เออ
ว่าให้ลุกเลยมันบ่
มา
เพิ่นบอกว่าให้มาเรียนวิชานำ
เจ้าลุกมาข่อยเวลาไปยังไงบัดนี้ <laughs>
เพิ่นบอกว่าให้มาเรียนวิชานำแขกหลอดพะนะให้แขกหลอดสอนพะนะ
อย่าอย่า
แขกรอดไปใช่หรอ
โอ้บ่ธรรมดาลุงยิ้มนี่
แขกรอดไปใช่หรอ
เดี๋ยวผ่านมืออืมสิไปเที่ยวเก็บเงินไว้เด้อไปเที่ยวเด้
เอา อืม
เดี๋ยวไป
เอา พูดแล้วไปแพร่หมดแล้ว
เมื่อไหร่
เอาเมื่อใดถามแม่หน่อยตัวแม่หน่อยยังหูจักเพิ่นพาไป
แพ้ใช่ไหม
อยู่พุ่นล่ะ
สมุทรปราการ
เฮ้ยสิพาไปดอก
แพ้สมุทรปราการหมอ หัวกาฬสินธุ์
ไปยังไก่แท้อยู่รอขอนแก่นกาฬสินธุ์นี่ก็มีเยอะแยะมึงให้ไปเที่ยว
อ๋อ ของกาฬสินธุ์
นี่บ่มีแพร่ก็แล่นลงน้ำ
เอา
กาฬสินธุ์ก็ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
นั่นแล้วใกล้บ้านเจ้า ออกเงินกันนี่
สวัสดีครับ
อืม
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนด้วยครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ แล้วก็ฝากช่องเก๋สุภตาให้เนื้อครับ
ค่ะ
หมอลำเก๋สุภตาเสียงใส
เสียงดีพร้อม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe มากระลงพร้อมปอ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 
<laughs>
ครับครับสวัสดีครับ